สวัสดีครับ พบเจอกับผมนะครับโบ้ซื้อขายรถยนต์มือสองนะครับ วันนี้พบเจอกันในวันที่ ห้า ธันวาคมนะครับ ซึ่งก็ตรงกับวันพ่อแห่งชาติด้วยนะครับคุณลูกค้า วันนี้นะครับผมมาทำการรีวิวถ่ายคลิปนะครับ Honda CRV นะฮะคุณลูกค้าเป็นรถยนต์ปี สองพันสอง นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ หรือว่าถ้าจะพูดให้ตรงตามเล่มนั่นก็คือเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด cc นะครับ เครื่องยนต์ วี เทค ด้วยนะครับคุณลูกค้าเป็นเกียร์ออโต้นะฮะ เกียร์ออโต้ Airbag Airbag ก็คือถุงลมนิรภัยนะครับ Airbag คู่หน้านะครับ ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ กุญแจรีโมทนะครับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะครับ สามารถใช้งานได้ครบปกตินะครับ ยางใหม่สี่เส้นนะครับคุณลูกค้ายางใหม่แกะกล่องเลยนะครับ ยางใหม่เอี่ยมเลยนะครับ แล้วก็ล้อแม็กแท้ของ Honda ด้วยนะครับผมนะฮะ สภาพสีสันเนี่ยสวยงาม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวผมจะนำพาคุณลูกค้ามาชมพร้อมๆกันนะครับ รอบคันนะครับ ทั้งหน้าและก็หลังทั้งซ้ายและก็ขวานะครับผม มากันเลยครับ เริ่มต้นจากข้างหน้านะครับผม ตัวนี้เป็น CRV Gen สอง นะครับ คุณลูกค้าเป็นรถยนต์ที่น่าใช้มากๆนะครับ นี่เลยนะครับ ด้านหน้าหล่อๆเลยนะครับผม สีสันสวยงาม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะมีริ้วรอยบ้างนะครับ เล็กๆน้อยๆตามอายุการใช้งานเท่านั้นเองนะครับ คุณลูกค้านะฮะ นี่เลย มาชมแก้มขวากันนะครับ ไล่ไปเลยนะครับผม นี่เลยนะครับ เครื่องดีมากนะฮะคุณลูกค้า ระบบเครื่องยนต์เนี่ยผมให้ดีมากและช่วงล่างนุ่มมากๆนะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยรถพร้อมใช้งานนะครับ คุณลูกค้าซื้อไปไม่ต้องซ่อมนะครับ ตัวนี้มาพร้อมเอกสารครบพร้อมโอนพรบภาษีไม่ขาดนะครับ และที่สำคัญคุณลูกค้าจะได้ประกันภัยชั้นสองบวกติดไม้ติดมือไปด้วยนะครับ โอ้โห สุดยอดมากๆนะครับผม โอเค ไล่มาชมด้านหลังกันต่อครับ ตัวนี้เอกลักษณ์ของ CRV นะครับ จะมียางอะไหล่ห้อยที่ด้านท้ายนะครับ สวยงามมากๆนะครับ นี่เลยนะครับ โอเค ดูสีฝั่งซ้ายกันบ้างครับ นี่เลยครับผม คุณลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ แสงแดดอาจจะส่องบ้างต้องขออภัยนะครับ นี่เลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ คุณลูกค้ารถ เอส ยู วี นะครับผม ซึ่งมอบความที่เป็นอเนกประสงค์เยอะแยะมากมายนะครับ ชิ้นส่วนภายในห้องโดยสารนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไล่ไปชมกันทีละช็อตนะครับ โอเคนะครับ คุณลูกค้าเรื่องราวของสีสันนะครับ สวยงาม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม คุณลูกค้าขับไปไหนมาไหน คุณลูกค้าไม่อายใครอย่างแน่นอนนะครับ กับ Honda CRV คันนี้นะครับ โห สวยมากคุณลูกค้า ผมว่าสวยนะ เดี๋ยวเรื่องของราคานะครับ ผมจะแจ้งไว้ตอนท้ายคลิปนะครับ เหมาะสมกับราคาที่ผมจะลงขายแน่นอนนะครับ คุณลูกค้า นะฮะ แต่ผมย้ำเลยนะว่ารถคันนี้พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ คุณลูกค้าซื้อไปไม่ต้องซ่อมนะครับ ดูยางครับคุณลูกค้าดูยางครับ ยางใหม่นะครับคุณลูกค้าคุ้มมากๆนะฮะคุณลูกค้า ท่านใดได้ไปคุ้มมากๆ อ่ะ ชมด้านในกันต่อครับ ประตูหน้าฝั่งซ้ายครับ นี่เลยครับ สวยๆนะครับ คอนโซลหน้าครับ แอร์แบ็กคู่ แอร์แบ็กก็คือถุงลมนิรภัยนะ อันนี้ขอแจ้งสำหรับท่านใดที่ไม่ทราบนะฮะ เพราะว่าเคยมีลูกค้าโทรมาถามผมว่า แอร์แบ็กคืออะไรนะครับ อันนี้เราไม่ว่ากันนะครับ ไม่รู้ตรงไหนนี่ถามได้นะครับ หรือว่าสิ่งไหนที่ผมทำทำพลาดไปคุณลูกค้าอยากจะแนะนำให้ผมแก้ไขผมก็ยินดีและน้อมรับนะครับ เพื่อที่จะนำมาปรับปรุงและแก้ไขนะครับ โอเค ดูประตูหลังกันบ้างครับ ประตูหลังฝั่งซ้ายครับ นี่เลยนะครับ คันนี้ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับคุณลูกค้าขึ้นลงครบเลยนะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบเลยนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังแบบนี้สภาพสวยๆเลยนะครับ มีที่กั้นระหว่างผู้นั่งโดยสารนะครับ ซ้ายกับขวานะครับผม แล้วก็จะมีที่วางแก้วให้นะครับ หรือว่าคุณลูกค้าจะวางเป็นขวดน้ำก็ได้นะครับ ตามความสะดวกของคุณลูกค้านะครับ นี่เลยนะครับ แล้วก็ผมแนะนำอีกหนึ่งอย่างนะ ถ้าคุณลูกค้ามีคนขับรถนะ คุณลูกค้ามานั่งตรงนี้นะ นั่งนั่งเบาะหลัง เบาะหลังฝั่งฝั่งซ้ายนะฮะ คุณลูกค้านั่งตรงนี้ เอนเบาะไปข้างหลังนิดนึงนะครับ แล้วเบาะหน้าพับมาให้สุด แล้วดึงเบาะตรงนี้ออกนะครับ คุณลูกค้าสามารถเหยียดขายาวนะครับ โอ้โห นอนหลับแบบสบายเลยนะครับคุณลูกค้าเดินทางไกลๆเนี่ย คนขับรถก็ขับไปเราก็นอนนะฮะคุณลูกค้านะโอเค ชมด้านหน้าอีกนิดหนึ่งนะครับ สวยๆนะครับ ข้างหน้าตรงคอนโซลก็จะมีลายไม้คาดให้ด้วยนะครับผมนะฮะนี่เลยนะครับ เพดงเพดานนี่สะอาดกริบเลยนะครับ นี่เลยนะครับผม ว้าว โอเคครับ อ่า คันนี้ไม่มีประวัติการชนหนักมาก่อนนะคุณลูกค้านะเป็นรถบ้านแท้นะฮะ เจ้าของเดิมเนี่ยเข้าศูนย์ตลอดนะครับคุณลูกค้า เจ้าของเดิมดูแลรถดีมากๆนะครับ ท่านใดที่ได้ไปนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ แล้วได้เป็นรถบ้านแท้ด้วยนะครับคุณลูกค้านะฮะ โอเค เปิดหลังแล้วนะ โอเคครับ โอ้โห พอเปิดมานะครับคุณลูกค้า ใส่ของได้เยอะเลยนะฮะตรงนี้นะฮะคุณลูกค้านะฮะ นี่เลยนะครับ ภายในกว้างขวางนะครับ เป็นแถวหน้าสองแถวหลังสามนะครับ ผมว่าถ้าถ้าท่านใดที่มีสมาชิก หกเจ็ด คนเนี่ยสามารถนั่งข้างหลังได้อีกนะครับ เนี่ยครับ สบายนะครับคุณลูกค้า แม่ลงแม่แรงมีให้ครบคันนะครับคุณลูกค้าอยู่ตรงนี้นะนะฮะจ้าเอ๋แม่แรงมีให้ครบคันนะครับ เดินทางไกลไม่ต้องห่วงนะครับ โอเคครับผม ขออนุญาตปิดครับ เรียบร้อย ส่วนยางอะไหล่ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้โห สวยมากครับ CRV Gen สอง ครับ รถบ้านแท้ เจ้าของเข้าศูนย์มาโดยตลอดนะครับคุณลูกค้า ดูจากสภาพรถได้นะครับคุณลูกค้า ยางเขาก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ซึ่งท่านใดที่ได้ไปครอบครองนะครับ มันเป็นอะไรที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับ อ่ะ มาชมด้านในฝั่งขวากันต่อครับ นี่เลยครับผม สวยงามนะครับคุณลูกค้าสวยงามเลยนะครับรถพร้อมใช้งานนะครับคุณลูกค้านะฮะ นี่ครับชมภายในกันนะครับ หาสภาพแบบนี้ยากนะคุณลูกค้านะนะฮะ หาสภาพแบบนี้ยากนะครับ ผมเองนะครับผมผมเองก็มีการรับประกันให้คุณลูกค้านะครับหนึ่งเดือนเต็มหลังจากวันที่คุณลูกค้ารับรถไปจากผมนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับผมซื้อรถกับผมเนี่ยผมมีวารันตีให้คุณลูกค้าได้ด้วยนะครับ อ่าชมด้านหน้าฝั่งคนขับครับ สวยงามเลยนะครับ นี่เลยนะครับ สวิตช์ตรงนี้นะครับสามารถที่จะควบคุม control กระจกไฟฟ้าทุกบานได้ตรงนี้เลยนะครับ ปรับกระจกมองข้างนะครับผมซ้ายขวาสูงต่ำตรงนี้นะครับ นี่นะครับผมเบาะหน้านะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับผมแอร์แบ็กนะครับ นี่เลยนะครับโอเคต่อไปนะครับเรามาดูห้องเครื่องกันบ้างครับ อึบ โอเค ไปชมห้องเครื่องกันครับลูกค้า นี่ครับโอ้โหสวยมากๆเลยมาลุ้นกันนะครับว่าลูกค้าจังหวัดไหนจะได้ไปครอบครองนะครับกับรถยนต์ที่ดีมีคุณภาพคันนี้นะครับ Honda CRV Gen สอง นะครับผม โอเคครับขออนุญาตเปิดฝากระโปรงสักครู่ครับ อึ๊บ โอ้โหสุดยอดเลย อึ๊บ โอเคครับคุณลูกค้า ฝากระโปรงหน้าเดิมแท้จากโรงงานนะครับผมนี่เลยสติกเกอร์เดิมๆยังอยู่นะครับ แผ่นกันความร้อนสภาพดีมากๆเลยนะครับ เนี่ยฮะคุณลูกค้ารถที่เข้าศูนย์เข้าศูนย์มาโดยตลอดความเรียบร้อยมันก็จะประมาณนี้นะครับนี่เลยนะครับ ห้องเครื่องสวยๆนะครับคุณลูกค้า นี่เลย สุดยอด ลำดับต่อไปนะครับ เรามารับฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่าครับ มาสตาร์ทเครื่องกันนะครับคุณลูกค้า มากันเลยครับผม มาลุ้นกันมาลุ้นกันว่าลูกค้าจังหวัดไหนจะได้ไปครอบครองนะครับ กับรถ เอส ยู วี คันนี้นะครับ เครื่องยนต์สตาร์ททีเดียวติดนะครับไม่มีงอแงนะครับหนึ่ง สอง สาม นี่นะครับเครื่องยนต์ติดไปแล้วนะครับระบบเรือนไมล์ เข็มขึ้นครบทุกเข็มเลยนะครับคุณลูกค้านะครับไมล์คันนี้อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น โลเท่านั้นเองนะครับคุณลูกค้า นะฮะโอเค มารับฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ อึ๊บ ไม่กล้าปิดสนิทเดี๋ยวมันจะล็อกนะฮะ โอเค มาครับคุณลูกค้า โอ้โหเครื่องยนต์เดินเรียบๆนะครับ นี่เลยครับ อึ๊บ เครื่องไม่ไอไม่พ่นไม่ควันนะครับคุณลูกค้าเครื่องยนต์ดีมากๆนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ โอเคครับคุณลูกค้าลองฟังเสียงเครื่องอีกรอบครับ แล้วก็ดูชิ้นส่วนไป ไปพร้อมๆกับฟังเสียงเครื่องนะครับ โอเคครับผมขออนุญาตปิดนะ โอเคครับคุณลูกค้านี่คือการรีวิวถ่ายคลิปนะครับ Honda CRV นะครับเป็นรถ เอส ยู วี นะครับผมนะครับสามารถที่จะนำไปเป็นรถครอบครัวได้เลยนะครับนะฮะรถพร้อมใช้งานนะครับรถพร้อมใช้งานได้เลยเอกสารครบพร้อมโอนพรบภาษีไม่ขาดนะครับ และก็คันนี้มีประกันภัยชั้นสองบวกให้คุณลูกค้าด้วยนะครับผมโอ้โหเดินทางไปไหนมาไหนอุ่นใจด้วยประกันภัยนะครับผมนะฮะคุณลูกค้ารถพร้อมใช้งานนะครับเอกสารครบโอนพรบภาษีไม่ขาดนะครับน้ำมันเครื่องใหม่น้ำมันเกียร์ออโต้ใหม่นะครับคุณลูกค้าซื้อไปสามารถใช้งานได้เลยซื้อไปไม่ต้องซ่อมนะครับผมหลังจากวันที่รับรถนะครับผมมีการรับประกันหลังการขายให้คุณลูกค้าหนึ่งเดือนเต็มๆนะครับผมนะครับสนใจมาดูรถได้ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชนะครับผมหรือว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่สะดวกเดินทางมารับผมมีบริการจัดส่งให้คุณลูกค้าได้ถึงหน้าบ้านหน้าเรือนและที่สำคัญและที่สำคัญผมมีบริการเก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะครับคุณลูกค้าไม่ต้องโอนมัดจงมัดจำใดๆทั้งสิ้นนะครับรอจ่ายเงินอยู่ที่บ้านได้เลยนะครับอยู่จังหวัดไหนอำเภอไหนตำบลไหนก็สามารถโทรเข้ามาได้ที่ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้านะครับหรือว่าจะ add LINE เข้ามานะครับที่ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 ห้า สี่ สี่ ศูนย์ราคาคันนี้ผมตั้งอยู่ที่ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นราคาที่ คนร้อยคน เก้าสิบคนสามารถตัดสินใจซื้อแบบว่าไม่ลังเลใดๆทั้งสิ้นนะครับเอาไปเลยนะครับคุณลูกค้า Honda CRV คันนี้นะครับขอย้ำก่อนเลยว่ารถพร้อมใช้งานนะเอกสารพร้อมโอนพรบภาษีไม่ขาดน้ำมันเครื่องใหม่น้ำมันเกียร์ออโต้ใหม่นะครับมีประกันภัยชั้นสองบวกนะครับยางใหม่สี่เส้นนะครับรถบ้านแท้นะครับผมรถไม่เคยมีประวัติการชนหนักมาก่อนไม่เคยติดตั้งแก๊สนะครับเป็นรถบ้านแท้ๆเลยเจ้าของเดิมเข้าศูนย์มาโดยตลอดคุณลูกค้าเอาไปเลยนะครับราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทผมเชื่อเหลือเกินว่าเป็นราคาที่น่ารักน่ารักนะครับไม่ถูกจนเกินไปและก็ไม่แพงจนเกินไปนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคุณลูกค้าให้เร็วให้ไวเลยโทรเข้ามาที่ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้า นะครับโอเควันนี้ผมต้องขออนุญาตกราบลาไปก่อนนะครับเอาไว้พบเจอกันใหม่ ในคลิปต่อไปและก็คันต่อไปวันนี้ผมโบ้พร้อมกับ CRV สีดำคันนี้นะครับขออนุญาตกราบลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่นะครับไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ